ยังไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่างไรเดี๋ยวให้ ก็คือเป็น บวกนะครับ ไม่ติดเชื้อนะครับ ไม้ออกแบบมาให้ยาวนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะเก็บน้ำลายด้านในให้ได้นะครับ แล้วก็ทำการเก็บตัวอย่างนะครับบีบหมุนเข้าไป
ปัจจุบันเขาก็มีโรงงานที่ผลิตป้อนถุงมือยาง แล้วก็นอกจากนี้ครับจะเห็น ถุงซิปก็จะเป็นในส่วนของภาคส่วนต่างๆแค่นี้ถือว่าตอนนี้ยังไม่เพียงพอ เราก็เลยมีการมอบชุดตรวจชุดนี้ตัวแทนจากทางด้านสสชลบุรีเขตเจ็ดนะครับเดี๋ยวทั้งสามท่านเนี่ยจะสาธิตวิธีการตรวจทั้งสามรูปแบบ โดยใช้อุปกรณ์ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนี่แหละครับเดี๋ยวเชิญ
สวอปนะครับ แล้วก็หลอด test น้ำยา แล้วก็ตัวน้ำยานะครับ แล้วก็อุปกรณ์การ test นะครับ
ภายในกล่องเราจะแทจะจะแถมและอุปกรณ์ตัวเดียวกันนี้ครับยังสามารถตรวจด้วยการบ้วนน้ำลาย เท่ากับว่าท่านนะครับสามารถที่จะเลือกนะครับใช้วิธีที่ท่านคิดว่าปลอดภัยที่สุดง่ายที่สุดรวดเร็วที่สุดสะดวกที่สุด